สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูมีนิทานสนุกสนุกมาให้เด็กๆตื่นเต้นเลยคุณครูไม่เคยเล่าเลยด้วยเรื่องนี้เรื่อง เจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงนะคะเอาลูกๆตั้งใจฟังเลยวันนี้ มีตุ๊กตาขิงกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ตอนสายๆที่บ้านไร่แห่งหนึ่ง คุณยายก็ทำขนมปังให้หลานๆกินคุณยายก็หยิบโถใบใหญ่มาเลยเอาไว้ผสมแป้งเห็นไหมมี ใส่แป้ง ใส่นม ก็ใส่น้ำตาล ใส่เนยแล้วก็คลุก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  ขยำขยำพอแป้งนิ่มคุณยายก็ทำเป็นรูปคุณยายเอ๊ะ ทำขนมปังเป็นรูปอะไรดีนะ ทำเป็นรูปเด็กชายเล็กๆดีกว่าเป็นตุ๊กตาขนมปังขิงนั่นแหละ ว่าแล้วคุณยายก็เอาข้าวไปอบอุ้ยหอม หอมจังเลยลอยมาจากเตาถุงตุ๊กตาขิง กรอบน่ากินคุณยายก็ไปเปิดปั๊บ หุยตาย ตกใจหมดเลยตุ๊กตาขิงตัวน้อยมันกระโดด จากเตาอบแล้วก็ร้องเพลงวิ่งหนีไปเลย เจ้าตุ๊กตาปากขนมปังขิงวิ่งไปคุณยายกลับมาเดี๋ยวนี้นะ เรื่องอะไรฉันจะยอมให้ยายกินล่ะไม่มีทางหรอกตุ๊กตาขิงก็เริ่มร้องเพลงไม่มีใครจะหม่ำฉันได้ไม่มีใครจะหม่ำฉันได้เพราะฉันนั้นวิ่งเร็วกว่าใครไม่มีใครเร็วกว่าฉันลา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  ตาตาช่วยจับขนมปังขิงหน่อย ตาก็วิ่งกระเมนตีลังตาคลุกคลักเลยเรื่องอะไรฉันจะยอมให้ตากินไม่มีใครจะหม่ำฉันได้ไม่มีใครจะหม่ำฉันได้เพราะฉันวิ่งเร็วกว่าใครลั่นลั่นลาลั่นลั่นลาฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะชอบใจใหญ่เลยเด็กๆช่วยจับตุ๊กตาหน่อยเร็วคุณตาบอกเด็กๆก็ล้มลุกคลุกคลานกันตุ๊กตาขิงก็หัวเราะฮ่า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 ไม่มีใครจับฉันได้หรอกฉันวิ่งเร็วกว่าใครลั่นลั่นลาลั่นลั่นลาตุ๊กตาขิงชอบใจใหญ่เลย เจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงวิ่งไปถึงที่ลำธารแย่แล้วแย่แล้ว ฉันจะข้ามน้ำไปได้ยังไงเนี่ย เอาอย่างนี้ไหมล่ะ โอ้ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ฉันจะข้ามฝั่งพอดีเลยสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์บอกที่นอนหลับอยู่ที่ตะ เสร็จแล้วตุ๊กตาขิงก็ขึ้นไปอยู่ บนหลังหมาจิ้งจอกน้ำก็ลึก ตุ๊กตาขิงก็นั่งอยู่บนเปียกจะเปียกแล้วบอกวิตาย แย่แล้ว เดี๋ยวฉันเปียกสิตุ๊กตาขิงร้อง ไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกบอกว่าก็เธอขึ้นมาขี่คอฉันสิ ตุ๊กตาไอ้เจ้าหมาเจ้าเล่ห์ไง โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว น้ำลึกกว่าเดิมนี่ตุ๊กตาสุนัขจิ้งจอกก็บอกว่าอ้าว มันแข้งเดินเซไปเซมาไหนได้อีกล่ะ ก็ขึ้นมาที่ปากฉันสิ สุนัขจิ้งจอกเจ้าเย่ยิ้มจุ้มจิ้มจุ้มจิ้ม เจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงก็นั่งหัวเราะชอบใจอยู่บนปากสุนัขจิ้งจอกมันก็ร้องเพลงร่าเริงบอกสุนัขจิ้งจอกว่านี่เจ้าชักช้าอยู่ยัยล่ะข้ามไวๆสิได้สิได้สิฮ่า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 สุนัขจิ้งจอกตอบปางสะบัดคอแรงๆทำให้ตุ๊กตาขิงลอยขึ้นไปบน ลอยวิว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  เจ้าตุ๊กตาขิงก็หล่นลงตุ๊บ ร่วงลงมาในปากพอดีแล้วมันก็กลืนตุ๊กตาขิงหายไปในท้องเลยตกลงตุ๊กตาขิงใครได้กินล่ะลูกลองบอกคุณครูสิไล่จับกันวุ่นวายเชียวแต่ผลสุดท้ายเจ้า หมาสุหมา สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ได้กินเลยหล่นไปในปากแล้วก็กินอ่ำอ่ำอ่ำอร่อยมากเลยเห็นไหมเด็กๆขนมปังอร่อยเด็กๆก็อดสินะนี่วันนี้คุณครูเล่านิทานเรื่องขนมปังขิงให้ลูกแล้วนะคะแล้วก็ลูกอย่าลืมนะคะ วันนี้ฝนตกอย่าออกจากบ้านเดี๋ยวไม่สบายนะคะดูแลตัวเองด้วยค่ะบ๊ายบาย